หลังจากได้ส่งใบสั่งซื้อให้กับผู้จำหน่ายแล้ว เมื่อผู้จัดจำหน่ายได้จัดส่งสินค้าตามใบสั่งซื้อ และพนักงานที่รับผิดชอบได้ทำการตรวจรับสินค้า โดยพิจารณาเปรียบเทียบจากสำเนาเอกสารใบสั่งซื้อกับใบส่งสินค้า หรือใบกำกับภาษีของทางผู้จำหน่าย ว่าข้อมูลตรงกันหรือไม่ เช่น ราคา จำนวน และตรวจสอบสภาพสินค้าว่าอยู่ในสภาพดี ถูกต้องตามที่สั่งซื้อหรือไม่ เมื่อตรวจนับสินค้าเรียบร้อยแล้ว พนักงานที่รับสินค้าจะทำการป้อนข้อมูลในใบส่งของ หรือใบกำกับภาษี และจำนวนที่ตรวจรับจริงเข้าสู่ในโปรแกรม โดยเข้าที่เมนูซื้อ ข้อ 4 ซื้อเงินเชื่อ หน้าตาจะคล้ายๆกับซื้อเงินสดนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยโปรแกรมจะทำการตั้งยอดเจ้าหนี้ให้เราด้วย กดที่ปุ่มเพิ่ม ช่องแผนกผ่านค่ะ ช่องเลขที่ใบรับสินค้าขึ้นต้นด้วย RR เราจะทำการให้โปรแกรม Run Number ให้อัตโนมัติ มาถึงช่องวันที่ ให้ใส่วันที่ที่เราได้รับสินค้าเข้ามา ช่องผู้จำหน่าย เลือกดิจิตอลจำกัดตกลง มาถึงช่องอ้างถึงใบสั่งซื้อ คุณจะต้องทำการอ้างอิงใบสั่งซื้อที่คุณได้ทำไว้ด้วย โดยการคลิกที่ปุ่มแว่นขยายด้านข้าง เลือก PO Number 1 กดตกลง ช่องเลขที่บิลก็คือเลขที่ใบกำกับภาษีของทางผู้จำหน่ายที่เขาส่งมาให้เรา เราควรกรอกข้อมูลเข้าไปด้วย เพื่อประโยชน์ในการดูรายงานภาษีซื้อนั่นเอง ในที่นี้เราจะกรอกเป็น 06/1225 ช่องลวท.ก็คือย่อมาจากคำว่าลงวันที่ คือวันที่ที่ปรากฏอยู่ในใบกำกับภาษีของทางผู้จำหน่ายนั่นเอง เราจะขอกรอกเป็นวันที่เดียวกัน หมายเหตุตรงนี้ก็สามารถกรอกได้ไม่เกิน 30 ตัวอักษรเช่นเดียวกัน ช่องเครดิตโปรแกรมจะดึงวันที่เครดิตมาให้โดยอัตโนมัติ วันครบกำหนดก็เช่นกัน โปรแกรมก็จะคำนวณวันครบกำหนดให้ด้วย จากนั้นให้มาคลิกที่รายการสินค้าค่ะ ในส่วนที่เป็นพื้นที่สีขาวได้เลย โปรแกรมก็จะแสดงรายการสินค้าที่อยู่ใน PO ที่เราเลือกขึ้นมาให้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะรับสินค้าตามใบ PO ทั้งหมด คุณสามารถกดปุ่มลัดก็คือปุ่มเลือกทุกรายการนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ต้องการรับสินค้าตามจำนวนใน PO ทั้งหมด คุณก็ต้องทำการเลือกรายการสินค้าที่คุณต้องการทีละตัวทีละตัวนะคะ เช่น รายการที่ 1 สั่งของไป 10 ตัว คุณสามารถแก้ปริมาณที่รับตรงนี้ได้ ให้เท่ากับยอดที่คุณรับมาจริง โปรแกรมก็จะทำการเก็บยอดค้างรับในใบ PO ดังกล่าวให้ ในที่นี้เราจะรับเต็มจำนวน 10 ค่ะ กดตกลง สังเกตนะคะว่ารายการใดที่คุณเลือกแล้วจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีแดงอยู่ด้านหน้า และช่องถูกเลือกจะบอกด้วยว่าคุณเลือกไปแล้วกี่รายการ รายการที่ 2 ค่ะ ต้องการสั่ง 10 และรับของเต็ม 10 เช่นกัน กดตกลง ส่วนรายการที่ 3 สมมุติว่าสั่งไป 10 แต่รับของจริงแค่ 5 ให้เราใส่เลข 5 ลงไป แล้วคลิกตกลง มีเครื่องหมายติ๊กถูกครบ 3 อันแล้ว กดปุ่มทำงานได้เลย เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่คุณคีย์เอกสารใบรับสินค้า หรือซื้อเงินเชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถสั่งพิมพ์โดยการกดปรินเตอร์สีเหลืองได้เลย ออกทางจอภาพ เราสามารถปริ้นใบรับสินค้านี้เพื่อเก็บไว้ในแฟ้มเอกสารได้ ส่วนผลการทำงานในด้านอื่น เราขอสรุปเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆ ค่ะ 1. โปรแกรมจะลิงก์ไปยังรายงานเจ้าหนี้ คุณสามารถดูรายงานเจ้าหนี้ได้ทันที ว่าตอนนี้คุณมีค้างหนี้ไว้กับเจ้าหนี้รายนี้จำนวนเท่าไหร่ 2. สต็อกสินค้า โปรแกรมจะทำการเก็บสต็อกสินค้าให้คุณทันที คุณสามารถดูรายงานสต็อกได้ว่าตอนนี้มีสินค้าอยู่จำนวนเท่าไหร่ 3. ภาษีซื้อ โปรแกรมจะลิงก์ไปยังแฟ้มภาษีซื้อให้ คุณสามารถปริ้นรายงานภาษีซื้อประจำเดือนได้เลย 4. การลงบัญชี โปรแกรมจะทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันซื้อให้คุณโดยอัตโนมัติ เพียงคุณคลิกปุ่มสุดท้าย เพื่อดูรายการบัญชีในสมุดรายวันได้เลย เรามาลองคลิกดูนะคะ จะเห็นว่าโปรแกรมจะเดบิตสินค้าสำเร็จรูป เดบิตภาษีซื้อ เครดิตเจ้าหนี้ได้ทันที คุณสามารถปริ้นเอกสาร voucher ได้ด้วย มีการแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับภาษีซื้อถึงเลขที่บิล วันที่ ยอดก่อน VAT และก็ยอด VAT สำหรับผลการทำงานในด้านอื่น เรามาเริ่มกันที่รายงานเจ้าหนี้กันก่อนนะคะ ปิดเมนูซื้อเชื่อ แล้วเข้าที่หัวข้อรายงาน พิมพ์รายงาน เลือกรายงานเจ้าหนี้ สำหรับรายงานเจ้าหนี้นั้น รายงานที่แนะนำจะเป็นตัวรายการการเคลื่อนไหวเจ้าหนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรายงานที่ค่อนข้างละเอียด และมีคอลัมน์ค่อนข้างครบถ้วนนั่นเอง โค้ดรายงานก็คือ 2D เลือกผู้จำหน่ายที่คุณต้องการได้เลย หากคุณไม่เลือกโปรแกรมจะขึ้นตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายให้อยู่แล้วสำหรับงวดบัญชีคุณสามารถระบุงวดที่คุณต้องการจะดูได้ ในที่นี้เราดูตั้งแต่งวด 1 ถึงงวด 8 พิมพ์ผู้จำหน่ายยอดเป็น0หมายความว่าถ้าผู้จำหน่ายรายใดมียอดคงเหลือเป็น0ผู้จำหน่ายรายนั้นจะไม่ปรากฏในรายงานตัวนี้ค่ะ หากคุณต้องการจะปรากฏออกมาด้วย ให้คุณติ๊กถูกได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง จอภาพ ตกลง นี่คือหน้าตารายงานการเคลื่อนไหวเจ้าหนี้ จะเห็นว่ามีผู้จำหน่าย 1 ราย มีเอกสาร RR เบอร์ 1 จ่ายเงินหรือยัง ยังค่ะ เพราะ status ยังเป็น N อยู่นะคะ ถ้ามียอดซื้อจะปรากฏตัวเลขที่ช่องนี้ หากเป็นเอกสารลดหนี้ก็จะปรากฏตัวเลขที่ช่องนี้ หรือถ้าเป็นกรณีมีการจ่ายชำระหนี้แล้ว ก็จะปรากฏตัวเลขที่ช่องนี้ ยอดคงเหลือก็จะมียอดซ้ำให้ ถ้าหากคุณมีการจ่ายชำระหนี้ รายงานตัวนี้จะบอกด้วยว่าคุณจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็นเช็ค แล้วเลขที่เช็ค number อะไร ลงวันที่เท่าไหร่ สถานะเช็คเป็นอะไร มีวันที่เลขที่บิล ยอดจ่าย เห็นไหมคะว่ารายงานตัวนี้คอลัมน์ค่อนข้างเยอะทีเดียว มีรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนเลยรายงานต่อไปที่เราจะมาดูกันก็คือรายงานสินค้าคงคลัง ข้อ 1 รายงานสินค้าและวัตถุดิบ ถ้าหากว่าค่าเริ่มระบบ ข้อ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อ 3 ระบบสินค้าคงเหลือ ข้อ 1 รายละเอียดทั่วไป ในข้อที่ 13 หากคุณติ๊กถูกตรงบรรทัดตัดต้นทุนสินค้าแยกตามคลัง เมื่อคุณมีการดูรายงานสินค้าดังกล่าว คุณจะต้องเลือกข้อ 5 หรือข้อ 6 ข้อ 5 คือรายงานสินค้าและวัตถุดิบแยกตามคลัง ถ้าหากคุณไม่ได้ติ๊กถูกตรงข้อที่ 13 คุณควรจะดูรายงานจากข้อ 1 หรือข้อ ในที่นี้เราต้องการจะดูต้นทุนแยกตามคลัง ก็ให้ดูข้อที่ 5 นะคะ ส่วนข้อ 5 กับข้อ 6 มีความต่างกันอย่างไร นั่นก็คือข้อ 5 นั้นเมื่อปริ้นรายงานสินค้า จบสินค้า 1 ตัวแล้ว โปรแกรมจะขึ้นรหัสสินค้าตัวใหม่ทันที แต่ถ้าเป็นข้อ 6 จะเป็นการพิมพ์แบบต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าจบสินค้า 1 ตัวแล้ว จะขึ้นต่อสินค้าตัวที่ 2 ทันที จนกว่าจะหมดแผ่น เรามาดูตัวที่ 5 กันก่อนนะคะ เลือกรหัสสินค้าที่คุณต้องการ หมวดสินค้า คลังสินค้า วันที่ที่ต้องการจะโชว์ในเอกสารรายงาน พิมพ์สินค้ายอดศูนย์หมายความว่าถ้าสินค้าใดมียอดเป็นศูนย์ สินค้านั้นจะไม่ถูกโชว์ในรายงาน หากคุณต้องการโชว์ด้วยก็คือให้ติ๊กถูกไว้ พิมพ์รายการไม่เคลื่อนไหว หมายความว่าสินค้านั้นอาจจะมียอดคงเหลืออยู่ก็ตาม แต่ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการซื้อ ไม่มีการขาย รายงานนี้ก็จะไม่โชว์รหัสนั้นเช่นกัน ถ้าหากคุณต้องการโชว์ด้วยก็ให้ติ๊กถูก เรามาลองพิมพ์นะคะ กดปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง จอภาพ จะเห็นได้ว่ามีรหัส มีชื่อสินค้า มีเอกสารซื้อ เชื่อ และซื้อสด ช่องรายการรับ ช่องรายการจ่าย ไม่มีนะคะ เพราะเรายังไม่ได้มีการขาย คงเหลือ 21 ราคาต่อหน่วยลดลงเหลือ 3,300 เนื่องจากว่ามีของแถมนะคะ ของแถมในเอกสารซื้อสดรายการที่ 5 เข้ามา 1 ตัว มูลค่า 0 ทำให้ต้นทุนต่ำลง เส้นประนี้คือเป็นการบ่งบอกว่าเวลาปริ้นออกกระดาษมันจะขึ้นหน้าใหม่ทันที เป็นสินค้าตัวที่ 2 มีเอกสารซื้อ รายการที่ 3 จำนวน 10 ราคา 4,500 นะคะ รายงานก็จะเป็นตัวๆไปเลย 1 สินค้าต่อกระดาษ 1 แผ่น หากคุณต้องการที่จะประหยัดกระดาษ เลือกหัวข้อ 6 ได้ค่ะ จะเป็นการพิมพ์แบบต่อเนื่อง เห็นไหมคะ จะไม่มีรอยเส้นปัก ก็คือ 1 หน้าจะปริ้นออกประมาณ 39 บรรทัด แล้วค่อยขึ้นหน้าใหม่ ส่วนหน้าตารายงานก็จะเหมือนกัน เอาละค่ะ มาถึงรายงานตัวสุดท้ายที่เราจะดูกัน ก่อนอื่นเราเก็บรายงานสินค้ากลับขึ้นไปเหมือนเดิม โดยการคลิกที่ข้อ 4 อีกครั้ง จากนั้นมาคลิกที่ข้อ 6 รายงานภาษี ข้อ 1 ภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อ 1 ภาษีซื้อ แบบประจำงวด โค้ดรายงานก็คือ 6111 ภาษีซื้อประจำงวด ให้คุณเลือกงวดที่คุณต้องการได้ แล้วกดปุ่มปรินเตอร์สีเหลือง ฟอร์มที่ 1 ตกลง จอภาพ นี่คือหน้าตารายงานภาษีซื้อ ซึ่งประกอบด้วยวันเดือนปี เลขที่บิล เลขที่ออกใหม่ ก็คือเลขที่ที่เรารันเองภายใน ชื่อบริษัท เลขประจำตัวผู้เสียภาษี สถานประกอบการถ้าเป็นสำนักงานใหญ่จะมีกากบาทอยู่ที่ช่องสำนักงานใหญ่ แต่ถ้าเป็นสาขาจะโชว์หมายเลขสาขาให้ เช่น สาขาที่ 1 ก็จะโชว์ 0 4 ตัวแล้วก็ 1 มูลค่าสินค้าหรือบริการ จำนวนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มจะปรากฏออกมาให้